รับทราบอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
ทททแม่ฮ่องสอนครับ แล้วก็ได้แก้วไปครับผม
คอลเลคชันใหม่ทททสวยงาม อันนี้สีเขาเรียก
ฟ้าใสฟ้าใส
ฟ้าฟ้า
รอบละ 4คนค่ะ
ตอนนี้ กำลังแข่งคั่วกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราจะให้4ท่านรอบละ4คน แล้วก็
นี่คั่ววันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกาศผล
ยังไม่มา ทุกๆรอบค่ะ
มางานนี้คุ้มครับแข่งทั้งคั่วทั้งดริปนะฮะ
4 3 2เลยค่ะ207 standby เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้จุดนะคะทิ้งน้ำได้ทางด้านหน้าเวที
198 20
เมื่อกี้อ่ะ มา3แล้วนะ เดี๋ยวจะข้ามนะคะขยะถูกรอบ
อุปกรณ์จากสปอนเซอร์ครับผม
ได้ ตอนเคลียร์ไม่ลงตัว
ใครมาแข่งงานนี้มาแต่ตัวก็แข่งได้นะครับ
เนื่องจากเมื่อวานเราให้โควต้าตอนซ้อมไปเยอะนะคะ กระดาษจะเลิก
ตัวตึงตัวตึงนะฮะเออร์
ซ้อมดิฟนะคะเพราะว่าวันนี้ ถึงเที่ยง
โอ้เหมือนตัวเดียวอันเดียวปะ
ตัวเดียวอันเดียวในประเทศอย่างนี้นะคะ
นอกจากพี่เอาแป้งทามาเท่านั้นแหละครับ
ถังมาให้ด้วยอ่ะ